สวัสดีครับคุณเดนซิโร่ผมมาถ่าย Alien Isolation นะครับผมอยู่กับคุณ Nothingtaro นะฮะเดี๋ยวคุณนูโน่เขาจะจอยมาในภายหลังนะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ครับอันนี้จะไปเริ่มเกมเลยนะฮะ ฮัจ
เออเจอ
กดไม่ติด
กดติดป่ะ
กดไม่ได้ OP เราที
นี่ไง นี่ไงติดแล้ว
ตา OP เราก่อนตาไม่ได้ OP เรา
เอ้ยแป๊บมีคนโทรมา
เอางั้นผมขอตัด part ไปนึงนะพอดีคนโทรมา โอเคนะก็กลับมาแล้วนะครับผมวันนี้ก็มาต่อ จะมาอ่านอะไรกันก่อนฮะ Welcome to starting area ขอต้อนรับสู่การเริ่มต้นพื้นที่การเริ่มต้นใส่ texture pack Alien Isolation ด้วย Explore the room check out แล้วก็ให้ออกไปสำรวจ
ครับ
ในห้องนี้ว่าของบางสิ่งทำงานยังไง ถ้าอ่านเสร็จแล้วให้ then go back to the room นะถ้าอ่านเสร็จแล้วหรือทดลองเสร็จแล้วก็ให้กลับไปที่เดิมเพื่อจะทำการเริ่มเกม นี่นะ emergency ถ้าคลิกขวาที่มันจะมีของโอ้
นี่ครับผม
จะมีของอะอาต้านี่แบ่งไป
ว่าอะไรเนี่ย
MRE คืออาหารนะ
โอ้ยเหมือนอัน เธอเลยเว้ย
Set locker for loot นี่คือล็อกเกอร์นะจะมีของอยู่ แล้วก็จะมีกล่อง
โอ้ไฮเทคมาก
ถ้านี่ต้าถ้าได้ยินเสียงเอเลี่ยนมาให้เข้าล็อกเกอร์แล้วก็กดปิดนะต้าจะปลอดภัย
อ๋อ แล้วอันนี้อ่ะ
มันจะลงได้ลงได้
อ๋อบันได
ซ่อนได้ปะเดี๋ยวดูก่อน You can also hide from alien สามารถซ่อนในนี้ได้ด้วย แต่ตรงนี้ไม่ค่อยปลอดภัย เพราะว่าเอเลี่ยนมันโดดเข้ารูนี้ได้เหมือนกัน Simply walk going back in my day อ๋อ ถ้าอยู่ใต้โต๊ะมันจะหาเราไม่ มันจะมาทำอะไรเราไม่ได้นะ ถ้าอยู่ใต้โต๊ะ ถ้าอยู่อย่างเงี้ย ไม่ได้เข้าใต้โต๊ะมันจะทำอะไรเราได้
เพราะว่าเป็น spawner นะ โอ้ เอ้ยฝั่งนู้นยังไม่ได้ดูเลย
ลองนี่ต้าเห็นบล็อกนี้ป่ะ ถ้ามันมีห้องอย่างเงี้ยสามารถเดินผ่านไม่ได้นี่
ว้า
ตรงพื้นเป็น soul sand ดูรู้เลย
เอ้ย ด้านขวายังไม่ได้สำรวจเลยอ่ะ
Player 2 will open when a player 1 connect
เนี่ยด้านขวา
โอเคเดี๋ยวไปดูอย่างอื่นก่อน ตานี่
Spawn a mob so you know it's difficult it's not peaceful อ่ะ spawn เนี่ย spawn ไม่ใช่ peaceful
โอเค ต้านี่ เอา health syringe ไปเวลาเลือดเหลือน้อย
เยี่ยมเลย
โอเคนะเราจะไปเข้าล็อกเกอร์เลยนะ โอเค เดี๋ยวขออ่านกฎก่อน Play 1.8 เล่น 1.8 เปิด Difficulty ระดับ Hard โอ้โห Hard เลยเหรอ ปรับ Hard Hard ก็ Hard Set brightness to nobody ให้ปรับ brightness ให้ต่ำสุด
ครับเลย เย้
แต่ผมจะขอไม่ปรับนะ ถ้าปรับต่ำสุดก็จะคนอื่นก็จะดูไม่เห็นนะ
มืดเลย ครับผม
Set render distance to 12 แล้วก็ปิดเมฆนะฮะ
ผมปรับแค่20พอนะ
ปิดเมฆ12 โอเค Can you see mobs in the window you right โอเค เห็นม็อบอย่างไรไหม Difficult to hard and test it by hitting the button below ไอ้ button below วะ
ดีแท้ลองปรับ brightness สัก80ก็ได้นะ
ได้
เพื่อความหลอน
Brightness ยิ่งสูงยิ่งน่ากลัวเขาไม่ได้เห็นชัด เป็น full screen โอ้โห full screen ขอไม่เอานะครับ
อ่ะ
เพราะว่า full screen เดี๋ยวมีอะไรเด้งมาเกมค้างนะก็เลยขอได้อย่างนี้ดีกว่า You must use the custom resource pack ใช่แล้ว โอเค
ใช่แล้วโอเคไปกันเลย
This map includes animated textures, custom style and effect, dynamic alien events, single and co-op to co-op player. You have my full support to make YouTube with video. Have you fun enjoy, but remember in space nobody can hear you scream. ใน
ไป
อวกาศนี้จำไว้นะว่าจะไม่มีใครได้ยินเสียงคุณกรีดหรือร้อง เพราะว่าอวกาศจะไม่มีเสียงไม่มีอากาศในการส่งผ่านเสียงตามหลักวิทยาศาสตร์นะ
นี่อ่านแล้วตามสบาย
โอเค
Player 1
เฮ้ยตาเข้าทางนู้นเข้าอีกล็อกหนึ่ง
Alien Craft Isolation
A Crafter Isolation Alien
โอ้โห
Craft Isolation
ไฮเทคและเฮกไทม์
Map ทำด้วย Sander 3 369 และก็ Charlie 309 นะครับ
ไฮเทคและเฮกไทม์โอ้โหแหลก
<laughs> Have fun enjoy ขอให้สนุกและขอให้
Have fun and enjoy
enjoy กับมัน
อะไรนะ If map didn't start press button อ่ะ
เฮ้ย get ready we're approaching the USS Agura now เฮ้ยเตรียมตัวที่ไป เตรียมตัวจะเตรียมตัวไปที่ USS Agura เดี๋ยวนี้
ทางไหนจ๊ะ
เฮ้ย airlock มันไม่มีพลังงาน ลงไปข้างล่างที่ maintenance room ห้องปฏิกรณ์แล้วเปิดพลังออกมาซะ
อ้าว
อาตาตาตาพูดอะ
เออ จริงเลยเนี่ยฉันเกลียดการลงไปข้างล่างจริงๆเลยโอเคฉันต้องไปเปิดประตูและฉันจะสามารถลงไปด้านล่างได้นะ
ไป โอเค
ไปกันเถอะ
เอ้ย นี่อะไรอะนี่ปะ
โอ้ไฮเทคเฮกไทยมากเลย
ไม่ใช่ไกล Store room นี่ maintenance room เจอละ โอ้โห มืดได้โล
ไฮเทคและเฮกไทยมาก ตาเองอะ
ชาลีมันมืดเกินมันทางมันมืดเกินไปถึงจะมองอะไรเห็นได้อะ
เปิดได้ไหมเนี่ยเปิดไม่ได้
เดี๋ยวมันจะเปิดให้มั้งโอเค เดี๋ยวจะเปิดห้อง storage ให้ แล้วไปดูดิ flashlight มีอยู่หา flashlight ดูเจอ flashlight เดี๋ยวไปตาตามเรามาตามเรามาใกล้ๆนะ
ไม่มี
โอเคตาบอกพูดเลยบทตา
ได้ได้ โอ้ฉันเจอ ไฟฉายแล้วนะให้กับ heading back กลับไป
ถ้ากรีดก็ขออภัยนะฮะไอ้ต้าอยู่ใกล้ๆเราไว้นะ เดี๋ยวต้ามองไม่เห็น The flashlight seem low battery ฮะ ไฟฉายก็เหมือนจะมีพลังงานน้อยอยู่ มีแบตน้อยนะ
ตอนนี้ปรับเต็มเล่นเต็มจออยู่แล้วเนี่ย
ยังไม่ได้เล่น เอ้ย emergency มีของปะไม่มี กล่องก็ไม่มี
เฮ้ยมืด
โอ้ย มืดมืดล็อกเกอร์ เอ้ย เจอฟิวแล้วแหลมเลยนะ มามามาตาตามมา
โอเคโอเค
เอ้ย เสียงอะไรอ่ะ
อุ้ยตกสะดุ้งเลยเมื่อกี้
โอเค เปิด โอ้ยโอ้ย
ไป
ฟิว ตัวฟิวระเบิดอีก ไปหาอันใหม่แล้วใส่เข้าไปสิ
โอ้ยปรับ music แป๊บ
เสียงอะไรอ่ะ โอเค power กลับมาแล้ว
โอ้ยปรับ
airlock กำลังใช้พลังงานต้าออกมา เร็วเร็วเร็ว
master volume สัก
ออกมาแล้วไปเตรียมตัวใส่ชุดเลยต้ามาเร็วต้า
50 ปรับ master volume สัก50แล้วกันดังมากเลยเนี่ย สะดุ้งเลยเมื่อกี้
โอเค ตอนนี้เขาบอก objective ให้ไปที่ airlock แล้วใส่ EVA suit นะ เดี๋ยวเขาปรับเสียงก่อน
เออ
Music on weather ปิดไปแล้วกัน เออ ที่เหลือเปิดให้หมดยกเว้น weather
โอเคก็ขึ้นฟ้า
โอเคไปที่ airlock นะ แต่ว่า you need to be in full space suit to proceed ใส่ชุดให้เต็มรูปแบบถึงจะทำงานต่อได้ ไม่มีของ เปิดไม่ได้ นี่อะไรทีวี แล้วทางไหนอะ airlock airlock น่าเจอแล้ว airlock เนต้าหยิบสูทแล้วใส่เลย
ว้าว
โจทำไมชุดมันต้องแตกนะครับเก็บชุดสำรองสักอันหนึ่งนะ
ว้าว โอ้โห หน้าจอแตกร้าวเลย
เดี๋ยวขอเก็บชุดสำรองสักอันหนึ่ง
อันนี้จะน่าจะเป็น armor โอ้ยแหลกโอ้ย
โอ้โอ้โอ้ เฮ้ย space suit on โอเคใส่แล้วเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ยเด airlock มันระเบิดฟิวส์อีกแล้ว มันจะเปิดแล้วปิดไปแค่ไหนเลย เดี๋ยวฉันจะหาทางก่อนที่เรือจะที่จะไปที่ USS Akula Airlock
เป็น map ที่ใช้ได้เลยเนี่ย คะแนนเต็ม10ให้ 11 เลย
Contact me if you make it เอ้ยโอ้มาหาฉันฉันทำได้ว้า
โอ้ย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  อะไรเนี่ยเอ้ย
มันถูกฟิวมานอกอวกาศอะโอ้โห
อยู่ส่วนไหนเนี่ย
เอ้ยอยู่ไหนเนี่ย โอ้มาละ
เออ
โอเค อยู่ที่อวกาศนี่นะ มันต้องให้เราเข้าไป ตอนนี้เรามาอยู่ที่ USS Akura Airlock นะฮะ
พักเราจะเข้ายังไงล่ะเนี่ย
นี่ Open Airlock
โอ้โอ้
Airlock แล้ว
อืม
เดี๋ยวเป็น
ลึกล้ำและล้ำลึกเลย
Emergency โอ้ไม่มีของ
อุ้ยเจอมีด
เฮ้ย มันถอด
ตัน ปะทอง
เฮ้ย เดี๋ยวต้าสู้เก็บไว้ นี่ต้าเนี่ยล็อกเกอร์เนี่ยนะถ้าเอเลี่ยนมาต้าเข้าไปล็อกเกอร์แล้วซ่อนนะเปิดทิ้งไว้เลย นี่ก็ล็อกเกอร์
โอเค
ไป ต้องไปหาคอมศูนย์ไกลข้อมูลสื่อสารเพื่อจะโทรหาชาลีแล้ว
ให้ Objective
นี่ Communication Center นี่
ติดต่อกับ center ไปที่ Communication Center ไม่ได้ติดต่อสิพูดผิด
MRE MRE อาต้าเอา MRE ไปอ่ะแบ่งกัน
เยี่ยมเลย11อัน
เดี๋ยว Android อยู่ไหนอะปกติมี Android ไม่ใช่เหรอ
เป็นแมปที่ใช้ได้เลย
ตาจัดการ Android เอ้ย ไอ Android ไอหุ่นยนต์
ประเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยเกือบตายเลย
Can you help me เออ มาช่วยฉันหน่อย ฉันต้องการเครื่องมือติดต่อ
โอ้ยเกือบตายแหละ
มันตีแรงต้าระวัง บาตอนนี้มันโจมตีเท่าไหร่
เขาว่าดีแท้เหมาะกับการบูนะเอาดาบไปเถอะเอาบะดาบอยู่ด้านหลังอะ
ไหนไหนเจอละ stun baton ย่อเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเค เรียบร้อย damage 4นะสงสัยมันมีโอเคเปิด
อะไรเนี่ย communication console ปึ๊บ
กด no power ไม่มีพลังงาน
no power
เออต้องไปหาพลัง
เฮ้ยคิดเหมือนเขาไหม redstone
ใช่ redstone on communication power room เดี๋ยวตามมา ไปด้วยกันเราต้องไปด้วยกันต้องไปด้วยกัน เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเฮ้ย
map นี้
เสียงอะไรอ่ะ
map นี้มัน adventure
เสียงอะไรอ่ะ
ถ้าเล่นคนเดียวนี่ขี้ลาดเลยนะ
ปลอดภัยหรือเปล่า
มันจะ มีจบแต่ละ chapter ด้วยใช่ไหม
ไม่รู้ดิ เฮ้ยเจอ wrench แล้ว ตาเอา wrench เปล่าในการซ่อม
มันคืออะไรมาหน่อยสิ
ใช้ในการซ่อม เอาป่ะ
อ่า
แต่ต้าต้องเป็นคนซ่อมตลอดเวลานะ
ซ่อมพวกอะไรอ่ะ
คลิกขวานี่คลิกขวาที่ button ถือ wrench คลิกขวาที่ button
คลิกขวาเลยเนี่ย
button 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 ปุ่มปุ่มหันหลังหันหลัง
อ๋อ That should fix the power problem นี่เราควรจะซ่อม power
มันน่าจะซ่อมเสร็จแล้ว
มันน่าจะซ่อมประมาณนั้นแหละ แล้วก็กดใหม่นะ Calculating กำลังคำนวณตึ๊ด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 
เอามาผล เร็วๆสิ
Hurry up เดี๋ยวสิ Communication dish out alignment
It's out of alignment ไม่เจอคลื่นสัญญานะ โอ้ยเอาโถเอ้ยต้องหา maintenance room เอมันโอเคต้องไปหา maintenance room elevator
Find the maintenance elevator ไปหาลิฟต์ใช่ไหมเนี่ย
Hurry up เร็วๆสิ โอ้ไม่ได้อะ เริ่มกลัวนะจริงๆ
โอ้ come on โอเค โอ้ เร็วๆเข้าเราต้องหา maintenance elevator
เดี๋ยวตามมาไปด้วยกันต้องไปด้วยกัน
เอ
Infirmary Wing ต้องใช้ e-card level 3
โอ้โหแสดงต้องไปหาใช่ไหมเนี่ย
โอ้โหเนี่ยจำได้ที่ดูในเรื่องมาห้องนี้จะมีเอเลี่ยน
แสดงกูต้องรีบสปินกลับเลยใช่ไหมเนี่ย
ระวังนะจำได้จะมีเอเลี่ยน
รอเขาด้วย
เฮ้ยนายทางนี้
Hey buddy over here
โอ้หน่วยช่วยเหลือเหรอขอบคุณมากเลยฉันรอที่นี่มาเป็นสัปดาห์แล้ว เฮ้ยใจเย็นๆตอนนี้ทุกคนอยู่ไหน
เอ้ยใจเย็นไว้ที่นี่คุณตอนนี้คุณ
เดี๋ยวระวังตกใจไอ้ต้ามันตกใจ ตั้งสติก่อน เดี๋ยวก่อนพวกเขาหายไปหมดแล้ว I don't know where but they gone ไม่รู้เป็นยังไงแต่มันหายไปหมดแล้ว โอเคฟังนะฉันต้องการ level card access key level 3ฉันจะหาจากที่ไหน
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ไฟดับ
อะไรวะเนี่ย
เตรียมพบ
Damn
อุ้ยแย่แล้วพลังงานขัดข้อง
เวทเลย
Getting them for week โอ้ ดูชิบี้แล้ว
วิ่งปะ
ยังไม่ต้องเข้าไปห้องนี้ไปหาคีย์การ์ดแล้วห้องนี้จะมีเอเลี่ยน
ที่ให้ปรับเต็มจอปะเนี่ย
เปล่า
เปล่า
ถ้าไฟดับเมื่อไหร่มีเอเลี่ยนเมื่อนั้นน่ะ
อุ้ยเกือบปิดเกมสุดๆเลยเมื่อกี้ <laughs> โอ้ยอะไรเนี่ย
โอ้ tracking motion
โอ้ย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  อย่านิ่งสิ
ตอนนี้เอเลี่ยนเข้ามาในห้องนะต้าอะซันบาตอน ขอเบาเสียงลงหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวไม่ได้กรีดแน่ ขอเบาเสียงลงหน่อยนะโอ้โหไม่งั้นไม่อยากตีแล้ว
20แล้วกันนะสัก20แล้วกัน
ของเราสักMaster Volume เบาเสียงลงเหลือ สัก
Unlock the door เอาเลยไหม
เอาเลย เรามาเอเลี่ยนนะต้า เข้าลงก่อนลงก่อนนี่ต้าเข้ามาลงเร็วเข้ามาซ่อนเข้ามาซ่อนเข้ามาซ่อนกดชิปด้วยกดชิป นี่มาละเอเลี่ยนเนี่ย
โอ้เมื่อกี้เขาเกือบซ่อนไม่ทันนะเนี่ย
มายังอ่ะเสียวมากเลยอ่ะ
เสียว
ผมรู้ว่าอยากเห็นเอเลี่ยนนะแต่ผมไม่อยากเห็นนะแต่ขอ
เนี่ยออกไปดูให้แล้วเนี่ยไม่มีนะทั้งซ้ายและขวาออกไปได้ออกไปได้
ต้าลองออก <laughs> เรายังไม่มั่นใจ
เอาไปดิ
โอเคไปพร้อมกันพร้อมกัน
เอามา
วิ่งเลยวิ่งละวิ่ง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 
แสดงว่าเว้ยอยู่ด้านหลัง
เฮ้ย ตีมันไม่ได้อ่ะ เอ้า <laughs> เฮ้ยทำไมตีมันไม่ได้อ่ะอ้ว โอ้โหตาไปไหนแล้วอ่ะ มันมาดิลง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 
โอ้ย
เกือบไม่ทัน
เว้ยเอ้ยสันหลังว่าบูมันอยู่ในห้อง มันอยู่ในห้องช่วยเขาด้วยแหละ
ช่วยไม่ได้ ขอโทษจริงๆตาล็อกเกอร์ล็อกเกอร์มันมาหาเราแล้ว เข้าล็อกเกอร์ละไปละ
ไม่ โอ้ยช่วยเขาก่อน ขอโกงนิดนึงนะฮะ
คิโกจะออกยังไง เราออกเปิดประตูไม่ได้อาต้ากดแต่ต้าถอยหลังไปให้สุดถอยหลังไปสุดเลย
อ่ะสุดแล้วสุดแล้วนะ
เปิดไม่ได้อะ
ไปได้แล้ว
ตาคือเกาะตาพังนั่นนะ <laughs> เสียงตาดูตาไปแล้วประตูเปิดแล้วตา วิ่งวิ่งไม่สนอะวิ่งก่อนเลยคนแรกไปละตาไปไงช่างมันอะวิ่งก่อนละ
โอ้โห รอด้วย
ไปละไปละไปละ
เป็นเพื่อนที่ดี
access เปิดเร็วเปิดสินั่นแหละเยี่ยม ดูมันฉะนั้นรูมเคผ่านกี่นาทีแล้วโอเคนะอันนี้ก็จบ
loading
episode นี้นะฮะก็ขอเดี๋ยวเจอกัน episode หน้า
ก็ขอจบ episode นี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ